ที่นี่ก็คือศาลเจ้าเปาปุ้นจิ้นนะครับ อันนี้ก็คือประตูทางเข้า นี่ก็บริเวณหน้าศาลเจ้านะฮะ
แล้วคนจีนมีประเพณีก็คือ
ครับตอนนี้เราอยู่ภายในศาลเจ้าของเปาปุ้นจิ้นนะครับ
ถ้าอยากจะ นะคะ หรือว่าคนไม่ดีใช้อะไรก็คือใช้นิ้วมาถึงที่นี่แล้วแล้วก็ไปจับหน่อยถูหน่อยนะคะถ้าไม่เปลี่ยนสีดำโอเคคนดีถ้าเปลี่ยนเป็นสีดำคนไม่ดีเคยทำไร ค่ะแล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะคนจีนถือว่านะคะถ้ามีโอกาสมาถึงศาลเจ้า
อันนี้ก็คือรูปของเปาบุ้นจิ้น
ก็ไปจับ ได้โชคดีนะคะ อ่าไปจับหน่อยค่ะ เชิญบอกคุณจินนะคะ หอมเลยเหรอ ค่ะเอ่อแล้วก็สำหรับเลยที่นี่นะคะแสดงอะไรก็คือที่เราเรียกตังสีมุ้ยนะคะคือประวัติศาสตร์ไปยังเชิญด้านนี้เลยนะคะจะได้ได้ยินนะคะ ค่ะ
ตรงนี้ทำไมหน้าดำอ่ะ
เขา ค่ะอันนี้คือเพราะว่าซ่อนอยู่ในหลังนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะมีประวัติเป็นอย่างไรก็คือเมื่อก่อนนะอยู่ที่หมู่บ้านเอ่อจะมีคู่กันเอ่อผู้ชายชื่อ陈世美ก็คือใส่เสื้อผ้าชุดสีแดงแล้วผู้หญิงนะคะเขามีลูกสองคนจะเรียกว่า แล้วสองคนนะคะเอ่อเมื่อก่อนนะเวลาที่เอ่อสองคนนั้นรักกันมากๆเลยนะคะชีวิตความสุขแต่ว่าโดยเฉพาะต่อมานะเลี้ยงลูกนะคะเอ่อค่อนข้างจะจนจนมากนะคะแล้วต่อไปนะคะนี่สองคนนั้นก็ปรึกษาอยากจะไปหาเงินแต่ว่าเมื่อก่อนนะคะ陈世美นะเขาเคยอ่านหนังสือเอ่อแล้วก็มีความรู้นะคะก็เลยนะเขาอยากจะไปสอบ中文เพราะว่าถ้าสอบได้中文เขาจะมีรวยมีตำแหน่งนะคะเอ่อแต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นห่วงก็คือเขาไม่มีเงินเพราะว่าจากบ้านเกิดของเขามาถึงไคฟงนั้นเดินไกลมากเลยเขาจะไม่มีต้องมีที่พักใช่ไหมคะต้องมีกินอาหารต้องใช้ตังค์แต่ว่าชินช่างเหรียญนะคะก็คือผู้หญิงคนนั้นเขาบอกว่านะคะบอกให้陈世美นะอย่าเป็นห่วงเขาอยู่บ้านนะคะแล้วก็ปะผ้าปะผ้านะคะแล้วก็ไล่ตังส่งให้เอ่อไม่ต้องเอ่อเป็นห่วงเรื่องเงินนะคะ ก็คือทำไมคน สมัยมีอะไรบ้าง เออก็คือดารา มีหนังสือจะเรียกว่า ก็คือเราเรียก